1นี้นะจ๊ะพี่ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยขอบข้างดูดีจ้ะ เนี่ยนะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่1ค่ะ300บาทนะคะ300บาทรายการที่1จะส่งฟรีนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะจ๊ะ300บาทนะจ๊ะ รายการที่1จ้ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่2รายการที่2นี้นะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จวัดเกตเนื้อผงเก่าๆเนื้อผงหนึบๆแบบนี้เลยมวลสารเห็นชัดเจนนะคะ ที่เป็นคราบนะคะ ที่เป็นคราบด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นคราบลาดำนะคะ เห็นไหมคราบลาดำแบบได้มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม รายการนี้ค่ะ รายการที่2 300บาท300บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ พระปิดตานะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบไข่นะคะ ขึ้นเห็นชัดเจน อุ้ยขอโทษทีนะคะคราบกุคราบไข่นะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่3 300บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นหลวงปู่สุขเนื้อชินเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินเงินเก่าๆแบบนี้เลย สนิมเดิมๆนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ คราบสนิมนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สวยค่ะ สวย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่4ค่ะ300บาท300บาทนะคะ รายการที่4รายการต่อไปค่ะ รายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นพระนางพญาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อดินมวลสารชัดเจนเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ เนี่ยนะคะ ด้านข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่5 300บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นี้ค่ะ เป็นเนื้อชิน องค์นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ เนื้อชินนะคะ แห้งๆ เก่าๆ ปิดทองเก่าๆ ด้านหน้ามาแบบนี้ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะคะ หน้าตายังพอเห็นอยู่เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ได้มาจากในตลับของเขานะคะ แต่น้องแกะออกนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อชินแห้งๆ เก่าๆ ปิดทองเก่าๆ ด้านหน้ามาสีสวยแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระล่วงนะคะ พระล่วงเนื้อชินสนิมแดงค่ะ เก่าๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พระล่วงนะคะ เนื้อชินสนิมแดง เก่าๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิม 300 บาทนะคะ พระล่วงรายการที่ 7 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีเงินค่ะ องค์นี้ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง พระกุไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุ สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อสีเงินเงินนะคะ มีเสียงกิ่งจ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้เนาะ อุดกิ่งมานะคะ ตรงใต้ฐาน มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้นะ รายการนี้รายการที่ 8จ้ะ300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 8 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ สีตามนี้เลยนะคะนี่นะ สีลุ้งตามนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2519 เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2519 ค่ะ สวยๆ เนื้อทองแดงเก่าๆ สภาพดีนะคะ สภาพดีใบหน้าท่านชัดเจนเลยอะนะคะ หัวไหล่กลมๆ แขนล่ำๆนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยมีโค้ดนะ สวยเดิมค่ะ รายการนี้รายการที่ 9 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ เขียนปี 2467จ้ะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปี 2467 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 10 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 แล้วเนาะ รายการที่ 11 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะเนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเนื้อโลหะมีน้ำหนักแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม รายการนี้ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม เนื้อสีเงิน ตัวเหรียญเป็นปี 2470 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อสีเงินปี 2470 สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อสีเงิน ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 12 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 13 นี้นะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะองค์นี้ เนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆแบบนี้เลยนะคะคราบกุคราบเก่าตามซอกยังเห็นอยู่นะสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ตรงใต้ฐานมีรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะ เห็นชัดเจนนะคะ รอยจานยัน รายการนี้นะคะ รายการที่ 13 300 บาทนะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทจ้ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงนะคะ ตัวเหรียญสวยๆใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ หน้าตาเม็ดตาขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย องค์พระนูนๆเส้นเหรียญสีสวยมีโค้ดนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2519จ้ะ องค์นี้นะคะจะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้รายการที่ 14จ้ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะจ๊ะ รายการที่ 15 นี้เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาสวยๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เนื้อกะลาสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้รายการที่ 15 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าน้อง ถ้าพี่ๆโทรมาแล้วน้องยังไม่ได้รับโทรศัพท์ น้องเห็นเดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ บางทีน้องทำงานหลายอย่างนะจ๊ะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ นะ น้องเห็นแล้วเดี๋ยวน้องรีบโทรกลับทันทีเลยจ้ะ นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะของทางช่องน้อง ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีไม่บวกเพิ่มทุกรายการนะจ๊ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินสีสวยแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้ มียันด้านหลังนะคะ เส้นเหรียญสวยค่ะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวย ตัวเหรียญเป็นปี 2467 นะจ๊ะ สวยๆ สภาพดี สภาพเคยใช้มานะจ๊ะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อสีเงินเงินจ้ะพี่ เนี่ยนะจ๊ะ สวยเก่าสภาพดี รายการนี้รายการที่ 16จ้ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 17 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตัวห่วงนี่เป็นห่วงเชื่อมนะ ตัวห่วงนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ขอบข้างนะจ๊ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 17 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17จ้ะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เป็นเหรียญกลมใหญ่ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าแบบนี้นะคะ แต่กันน้ำได้นะ กันน้ำได้นะจ๊ะ รายการนี้รายการที่ 18จ้ะ300 บาท 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่านะคะ สภาพใช้ สวยเก่าสภาพใช้นะคะ ขอบข้างดูดีแบบนี้เลย องค์นี้นะคะไม่มีห่วงนะ ไม่มีห่วงนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปี 82 ไม่มีห่วงจ้ะ นะคะ รายการที่ 19 300 บาท สภาพใช้นะจ๊ะ 300 บาทจ้ะ รายการที่ 19 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายจ้ะ เก่าๆ เนื้อผงเก่าๆ แห้งๆ แบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เป็นเนื้อผงแห้งๆ เก่าๆ แบบนี้เลย ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลัง คราบสวยค่ะ นี่นะคะ สวยเดิมนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ ไม่ทราบกุ สวยๆ เนื้อผงแห้งๆ แบบนี้ รายการที่ 20 นะจ๊ะ 300 บาท 300 บาทจ้ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ จะบอกว่าเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันต์สวยๆ เข็มสวยๆ แบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม รายการนี้รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ แบบนี้เลย มีโค้ด หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ เม็ดตาเห็นสวยชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ตู้เหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญเก่า เหรียญสภาพใช้ เหรียญปี 2518 นะจ๊ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อทบปี 2518 นะจ๊ะ สวยๆ แบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ องค์พระท่านนูนๆ แบบ แก้มตอบนะคะ เป็นแบบว่าเสมือนจริงเลย เส้นเหรียญสวยๆ แบบนี้นะคะ เส้นเหรียญสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สบายตามากๆ เหรียญนี้นะคะ รายการที่ 22 จ้ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ถักเชือกเก่าๆ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้จ้ะ สวยเดิมเก่าๆ ตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะ เนี่ยนะ สวยเก่าแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 23 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญนั่งพานของหลวงพ่อคูณนะคะ สวยๆแบบนี้เลยไม่ทราบรุ่นนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปี เนื้อสีเงินจ้ะ เนื้อสีออกเงินเงินนะจ๊ะอ๋อนี่ไง ด้านหลังเหรียญนะคะเขาจะเขียนว่าปี 2537 นะจ๊ะ ด้านหลังเหรียญนะ เขียนปี 2537 นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินสวยสภาพดีแบบนี้เลย เคยผ่านการใช้งานมาบ้าง เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่ 24 จ้ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆนะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะ สภาพใช้ค่ะ มันๆแบบนี้เลย เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะคะ เป็นพิมพ์แบบเนี้ยนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆ สภาพใช้แบบนี้เลยนะจ๊ะ มีน้ำหนักจ้ะ เนื้อชินองค์นี้นะ มีน้ำหนัก รายการที่ 25 นะคะ รายการนี้ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญยันสวยสภาพดีนะคะ สภาพเก็บเนี่ยนะขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าสวยๆเก่าๆ สภาพใช้มาแบบนี้ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 26 เนื้ออัปปาก้านะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะ สามารถตั้งได้นะเนี่ยนะคะนำไปตั้งได้ แบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆนะคะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะเป็นเนื้อโลหะค่ะ มีน้ำหนัก เนี่ยนะคะตั้งได้นะคะตั้งได้แบบนี้เลยนะคะตั้งได้องค์ไม่ใหญ่ค่ะองค์ไม่ใหญ่ องค์นี้นะคะไม่ใหญ่ สวยๆเลยค่ะ รายการนี้นะคะรายการที่27 300 บาทขนาดนะคะขนาดเดี๋ยวน้องให้ดู เนี่ยนะขนาดนะคะสูงกว่าเหรียญ10นะคะขนาดนะคะสูงกว่าเหรียญ10นะหน่อยเดียวสูงกว่าเหรียญ10หน่อยเดียวค่ะเนี่ยนะตามนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่27จ้ะ300 บาท300 บาทนะคะรายการที่27รายการต่อไปค่ะรายการที่28รายการที่28เนี่ยนะคะเป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์พระนะคะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อมาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับลงยาสีแบบนี้เลยจ้ะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับลงยาสีแบบนี้เลยรายการนี้นะจ๊ะรายการที่28 300 บาท300 บาทค่ะรายการที่28รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเป็นรายการเซตแล้วนะจ๊ะพี่รายการเซตนะคะวันนี้มีมาแค่3เซตนะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากเซตที่1เนาะเซตที่1นะคะองค์ละ 1,000 บาทมีอยู่องค์เดียวเลยตะกรุดนะตะกรุดหลวงปู่สุขค่ะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้ดูรูปเต็มก่อนนะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะมีคราบลาลักเห็นชัดเจนเลย นะจ๊ะเนี่ยนะ เก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ เนี่ยนะคะเดี๋ยวน้องให้ดูขยายให้ดูแบบ เนื้อเลยนะคะเนี่ยนะเนื้อผิวเขานะคะมีร่องรอยของการลงรักมานะคะเก่าๆแล้วก็มีคราบลาดำด้วยจ้ะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะมีคราบลาดำนะคะแล้วก็มีร่องรอยของการลงรักนะคะนี่นะร่องรอยของการลงรักคือแบบว่าเก่ามากแล้วก็แห้งมาก นะเก่าแห้งมากๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ รายการนี้นะคะเซตที่1 1,000 บาท 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทสวยมากนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นเซตที่2เซตที่2มีอยู่2องค์นะคะ2รายการเซตที่2นี้นะคะเริ่มจาก หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกนะคะ นกสาลิกาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นเนื้อดินแบบเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลัง เนี่ยนะคะ เลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆ เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงิน 1,500 นะจ๊ะ 1,500 หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ สวยๆ สภาพดีเงินสวยมาแบบนี้ สภาพเคยใช้ค่ะ สภาพเคยใช้ 1,500 นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการต่อไป องค์นี้ค่ะ เป็นหนุมาน เป็นงาแกะหนุมานหลวงปู่สุนค่ะ องค์นี้นะ หนุมานนะ งาแกะหนุมานหลวงปู่สุนสวยๆแบบนี้เลย รอยสิวเขาคือดีมากนะคะ รอยสิวของเขานะคะ วิจิตรศิลป์คือดีมาก เนี่ยค่ะใต้ฐาน ประกันงานะคะ องค์นี้ประกันงาขนาดนะคะ ขนาด เท่าเหรียญ10ค่ะ ใหญ่เท่าเหรียญ10เลย เนี่ยนะคะ สูงเท่าเหรียญ10แบบนี้เลย เนี่ยนะ ประมาณนี้เลย นี่จ้ะ นะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูด้านข้าง เนี่ยนะจ๊ะ เนี่ยนะ ให้ดูด้านข้างแบบนี้เลยอะนะ อ่ะ สูงกว่าเหรียญ10หน่อยนึงนะจ๊ะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ หนุมานนะคะ งาแกะหนุมาน หลวงปู่สุน องค์นี้ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ น้องจำพิมพ์ไม่ได้นะ ไม่ทราบพิมพ์ ประกันงาให้ค่ะ 1,500 ประกันงาค่ะ อ่ะ อันนี้เซตที่2นะคะ 1,500 รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการต่อไปเป็นเซตที่3แล้วจ้ะ เซตที่3นะคะ เป็นเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะ เซตที่3เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก องค์นี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อผงเก่าๆลงรักปิดทองแห้งๆมาแบบนี้เลย มวลสารชัดเจน ดูแล้วสบายตานะองค์นี้ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ ดูขอบข้าง ขอบข้างเขานะคะ เลี่ยมเงินหนาสวยนะคะ สภาพดี ประกันเงินนะคะ ประกันเงินเงินหนาแบบนี้ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท นะคะ องค์นี้นะ 2,000 บาท สวยเลยนะคะ เก่า องค์พระนี่คือเก่าเลยอะพระสมเด็จนะคะ 2,000 บาทค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนา รายการต่อไปจ้ะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตากรมหลวงชุมพรนะคะ องค์นี้ พระปิดตากรมหลวงชุมพร ปิดทองเก่าๆ ทั่วทั้งองค์แบบนี้ เลี่ยมเงินหนา เนี่ยนะคะ เลี่ยมเงินสวย เลี่ยมเงินหนา องค์นี้นะคะ สีสวยแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท เป็นเลี่ยมเงินนะคะ ประกันเงินให้เหมือนกัน 2,000 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกะไหล่ทองเก่าเดิมแบบนี้เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะกะไหล่ทองเก่าๆกะไหล่ทองเดิมๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเขียนปี 2469 นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2469สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญเก่านะคะ เหรียญเก่าเนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาสวยแบบนี้ค่ะ 2,000 บาท 2,000 บาทนะคะ ประกันเงิน 2,000 บาท รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะเซตนี้นะคะเซตสุดท้ายองค์ละ 2,000 บาทเนี่ยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ